สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในช่องเฮียอวยนะครับ ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันการย้ายตัวนะครับของนักเตะคนสำคัญของนักของทีมลิเวอร์พูลนะครับ
Okay.
แล้วก็ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจของเฮียด้วยนะครับในชื่อเดียวกันนะครับนั่นก็คือเพจเฮียอวยนะครับเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
Okay.
แล้วนะครับในการที่จะย้ายมาเป็นพลพรรคของหงแดงนะครับ ก็รอการตรวจร่างกายนะครับก่อนที่จะเข้าแคมป์ไปเก็บตัว
Okay.
ฟุตบอล ทีมชาตินะครับในทีมชาติของอาร์เจนตินานะฮะ ก็ตอนนี้คุณพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ได้เดินทางมาถึง สโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แล้วก็รอดูกันภาพนะฮะการเปิดตัวนะครับการเซ็นสัญญานะครับแล้วก็การ
Okay.
ชูเสื้อคาดว่าค่าตัวนะครับก็จะน่าจะอาจจะไม่เกินหกสิบล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ในเวลาอีกไม่ช้าก็จะได้รู้นะฮะค่าเหนื่อยก็น่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ แล้วก็เซ็นสัญญายาวห้าปีนะครับทำให้ลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นในแดนกลางนะครับที่ มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมไปถึง ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่จะต้องเข้ามาประสานกันไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญ่นะครับสเตฟานไบเซติกนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเป็นกองกองกลางหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็ยังมีเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ฮาวิเอลเลียตนะครับแล้วก็รวมไปถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งทางทีมสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ปล่อยทั้งนาบิเกต้านะครับอ็อกเล็กเชมเบอร์เรนนะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีให้ยังให้ความสนใจกับตูรามอีกคนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ มีทั้ง โกเน่อีกคนหนึ่งนะครับนักเตะของนีสนะครับแล้วก็ที่ฮือฮาก็คือฟรองก์เคซิเย่นะครับนักเตะของบาร์เซโรนานั่นเองนะครับนั่น ก็ทำให้ฤดูกาลหน้าถ้าลิเวอร์พูลได้นักเตะมาเพิ่มอีกสักสองตัวแล้วก็กองหลัง เพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็น่าจะทำให้ ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้ที่มีปัญหาเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเสียประตูง่ายๆบ่อยๆอาจจะมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางด้านกองหลังก็มีส่วนนะครับแต่ว่าที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆนั่นก็คือตรงตรงกลางนะครับที่ไม่สามารถที่จะ ช่วยตัดเกม delay เกมได้นะครับแล้วก็กองหน้าที่ยิงได้น้อยก็เพราะว่าการที่กองกลางไม่สามารถเชื่อมกับกองหน้าได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ว่า ก็จะเป็นแค่ทางด้านกองหลังหรือไม่ก็การเข้าไปทำเปิดยาวจากหลังขึ้นไปหน้านะครับทำให้มิติในการทำเกมมันดู ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าได้อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์มาเนี่ย จะเป็นคนคนคอยคุม tempo ในการเข้าทำนะครับ แล้วรวมถึงการตัดเกมได้ด้วยนะฮะ ถ้าลิเวอร์พูลได้มาเนี่ยจะเป็นนักเตะคนสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ห่างหายจากนักเตะอาร์เจนตินามา นานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่หมดหมดยุคของ มาเชลาโนแล้วก็แม็กซี่โรดิเกวสนะครับ ก็ไม่มีนักเตะของอาร์เจนตินาเลยนะครับ ก็นี่เพิ่งถ้าได้มาก็จะเป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ ผลงานจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปรอดูในช่วง pre-season แล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็รอดูว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่เนี่ยจะ ไฉไลขนาดไหนนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนะครับมีการอำลาทีมนะครับอ่าอำลาทีมเอซีมิลานด้วย แล้วก็เลิกเล่นฟุตบอลด้วยนะครับ ของทางด้านสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ หรือว่าก๊อตนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ อำลาในวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่เตะฟุตบอลได้ยาวนานเหลือเกินนะครับนะ แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงนะครับ เฮียชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบในตัวสลาตันอิบราฮิโมวิชมากนะฮะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่เคยอยู่ในทีมที่เป็นคู่อริกับเฮียมาก่อนนะครับ อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เขาเก่งจริงๆนะครับนะอ่าแล้วก็มีข่าวของทางด้านลีโอเนลเมสซี่นะครับ ก็มีข่าวว่าจะย้ายกลับไป เป็นผู้เล่นของทางด้านบาร์เซโลนานะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปคุยรายละเอียดกับทางด้านโจนลาปอต้า บ้างแล้วนะฮะ ก็ต้องดูความคืบหน้าของทางด้าน ข่าวของลีโอเนลเมสซี่นะครับ ส่วนตัวเฮียเนี่ยเฮียก็อยากให้กลับเข้าไปเล่นกับบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นเขามานะฮะ แล้วก็ trophy ต่างๆให้กับบาร์เซโลนามากมายนะครับ เป็นนักเตะที่จริงๆแล้วไม่ควรที่จะโดนปล่อยตัวออกมาจากบาร์เซโลนาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ประธานคนเก่านะครับ ไม่เอามา เมสซี่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มาอยู่กับ เป แอส เจ นะครับ จริงๆแล้วเขาก็ยอมลดค่าตัวค่าเหนื่อยค่าอะไรทุกอย่างแล้วนะฮะ เพื่อที่จะอยู่ต่อกับบาร์เซโลนาก็อยากจะเป็นอ่า one man เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นอยู่สโมสรเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แต่ก็ไม่สามารถเป็นไปได้นะครับ ก็ทำให้ต้องย้ายมาอยู่เปแอสเชแล้วก็พาเปแอสเช คว้าแชมป์ลีกเอิงซึ่งมันก็น่าจะเป็นแชมป์แล้วละ เพราะว่าตัวผู้เล่นเหนือกว่าชาวบ้านเขาเยอะนะครับนะแต่ว่าล้มเหลวในการเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปไปนะครับ อยู่สองปีก็ไม่สามารถพาไปเข้าสู่การเข้าชิงได้เลยนะครับสำหรับเปแอสเช แล้วก็เมสซี่ด้วยนะครับนะมีทั้งเมสซี่มีทั้งเอ็มบัปเป้มีทั้งเนย์ม่า โอ้เยอะแยะนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มาถึงทีมของเลสเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าร่วงลงไปอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็คุณต๊อบอัยวัฒน์นะครับศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรเลสเตอร์นะครับก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยนักเตะออกไปทั้งหมดเจ็ดคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นนักเตะคนสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น ยูริเตเลมองนะครับอ่านี่ก็คือหมดน่าจะหมดสัญญานะครับแล้วก็โซยุนซูนี่ก็มีข่าวกับทางด้านเฟเนบาเช่กับหรือไม่ก็กาลาตาสลายในลีกตุรกีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ดาเนียลอามาตี้นะครับแล้วก็ เมนดี้ เรอันเบอร์ทรานนะครับ อโยเซ่เปเลสนะครับแล้วก็เตเต้นะครับโอ้โหออกไปหมดเลยแล้วก็ต้องสร้างกันใหม่จริงๆทำไมไม่เก็บ ธนวัฒน์เอาไว้เล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะ <laughs> ถ้าเกิดเก็บธนวัฒน์ได้นี่น่าจะสร้างกระดูกแล้วก็ประสบการณ์ได้นะครับเพื่อปีหน้านะฮะจะได้รีบขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกไวๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้าน เลสเตอร์นะครับจิ้งจอกสยามของเรานั่นเองนะครับยังไงก็คือเป็นทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะฮะก็ต้องเอาใจช่วยเชียร์ให้ขึ้นมาอยู่ เวทีพรีเมียร์ลีกเร็วๆนะครับมีอีกคนหนึ่งครับที่อำลาทีมเรอัลมาดริดไปก็คือ ทางด้านคาริมเบนเซม่านะครับอำลาทีมเรอัลมาดริดไปอยู่กับ อัลติฮัดนะครับลีกซาอุดิอาระเบียค่าตัวก็คงไม่ได้แพงอะไรเพราะว่าหมดสัญญานะครับแล้วก็แต่ค่าเหนื่อยก็น่าจะสูงอยู่นะนะ ทีมในตะวันออกนี่ จ้างแพงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงไปเล่นก็โกยตังค์เยอะๆในช่วงบั้นอ่าบั้นปลายของการค้าแข้งแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นสีสันไปนะครับส่วนถ้าเกิดวันนี้ใครอยากจะเชียร์ฟุตบอลก็ เฮียขอแนะนำไปที่ อิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับคู่นี้ก็ เชียร์ได้นะครับสำหรับทีมนี้ นะ ส่วนวันนี้นะครับยังไงเฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันความเคลื่อนไหวนะครับช่วงนี้รู้สึกจะร่างกายจะเพลียๆไม่รู้อาจจะพักผ่อนน้อยด้วยนะครับก็ ถ้า ผิดพลาดตกหล่นประการใดเฮียก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครเข้ามาชมจนจบแล้วก็ชื่นชอบหรือไม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะมีฟุตบอลชิงแชมป์อ่ายูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่าง เวสต์แฮมกับฟิออเรนติน่านะครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่า สองทีมนี้ใครจะมีดีกว่าแล้วใครที่น่าจะได้เป็นแชมป์นะครับในถ้วยนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ วันนี้เฮียก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ลาไปละเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ